ฉันแค่รู้ อะไรเดิมๆอย่างนั้นแค่เพราะฉันไม่ชอบเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ ยังรักใคร ตรงนี้
คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำดง มั่นคง
ได้ดำเนินการศึกษาทดลองด้านการเกษตร เพื่อนำเอาองค์ความรู้มาถ่ายทอดส่งเสริมให้เกษตรกรมากยิ่งขึ้น ทำให้ปัจจุบันนี้เรามีเกษตรกรผู้เป็นพันธมิตร ในโครงการเกษตรกรคู่ชีวิตทั่วประเทศในทุกๆที่ที่ซีพี
ครับที่ส่งเสริม ในเรื่องของทานตะวันนะครับ สมัยเป็นนายอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เราสร้างทุ่งทานตะวัน เพื่อที่จะหยุดขบวนรถไฟ นะครับ ให้
2 1ปักป้ายไปเลยครับ โอเค
ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ จริงแล้วจังหวัดปทุมธานี มีอะไรดีมากกว่าที่คิดนะครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย จังหวัดพยายามที่จะประชาสัมพันธ์โปรโมทงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเองก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งทางท้องที่ท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชนที่จัดกิจกรรมนะครับ วันนี้ผมมาให้กำลังใจรวมทั้งต้องขอบคุณบริษัทนะครับ ที่มีกิจกรรมต่างๆ ที่พยายามช่วยกันดึงพี่น้องประชาชนเข้าจังหวัดนะครับ เมื่อพี่น้องประชาชนเข้ามาแล้ว แน่นอนเศรษฐกิจฐานรากนะครับ การกินอยู่การใช้ การท่องเที่ยวในพื้นที่ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวของเงินทุนนะ